นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหา รือรือ